ชีวิตของเรามีประโยชน์อะไรฮะ เวลาเกิดตายเวลาเกิดตายฮะนี่ฮะเคยได้ยินไหมเคยไปที่วัดไหม เคยตักบาตรไหมฮะ พ่อแม่ก็สมัยก่อนก็ <coughs> พาไปที่วัดนะอะไร ตักบาตรแต่เดี๋ยวนี้เริ่มมาใช่ไหม เริ่มมา ไม่ได้เอาแต่เงินเอาแต่เงินเอาแต่เงินฮะนี่นะ <coughs> เงินก็ไม่สำคัญนะ ซื้อชีวิตไม่ได้นะ <coughs> เข้าใจไหม
กำลังปรับโทนเสียงของหลวงพ่อครับ กำลังฟังหลวงพ่อให้ชัดเจนอยู่ว่าหลวงพ่อพูดอะไรบ้าง กำลังปรับโทนเสียงอยู่เพิ่งมาเจอหลวงพ่อครั้งแรก
อ้าวก็เรียนภาษาอังกฤษเหรอไม่ใช่เหรอ
เออครับ ภาษาอังกฤษหลวงพ่อต้องพูดภาษาอังกฤษครับเดี๋ยวชัดเจน
ฮะ
หลวงพ่อต้องพูดภาษาอังกฤษ
ฮะ
ครับ
เรียนภาษาอังกฤษหมดเหรอฮะ You understand English? Yes, yeah.
ง่าย
Huh? You understand what I said? Huh? Huh? When we are born, we train this body, yeah? We train to walk, we train to talk, we go to school, we train to think, we train to, yeah? Huh? We train to read and write and so on and so on, yeah? Until 18 years, yeah? Huh? <clears throat> And then we go to university and study for 7 years, yeah? And then, yeah? Then we work for this body, yeah? Before our parents work for this body, huh? Your parents, I mean, they use the money that you can go, huh? Hmm? And where's the gratitude? Huh? No gratitude, huh? Towards your parents, huh? You don't think about this, huh? <clears throat> Generosity, respect, gratitude, huh? It makes us human beings, huh? Huh? Look, yeah? I mean, look what the West does. They are not human beings anymore, huh? They only know how to kill others. เข้าใจไหมไม่เข้าใจ ดูเมืองนอกก็ทำอะไรฮะฮะไม่ได้ฆ่าคนฮะไม่เห็นสงครามเหรอฮะสงครามยูเครนสงครามอิสราเอลสงครามนี่สงครามนู่นฮะฮะไปที่ไหนก็ไม่ได้สงคราม นะ นะคนไทยก็เป็นชาวพุทธนะนะ แล้วชาวพุทธสอนอะไรฮะ น้ำใจฮะความเคารพนับถือความกตัญญูฮะ ฮะพ่อแม่ก็เลี้ยงเรา20 กว่าปีฮะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทำงานเพื่อเราฮะ ไม่ใช่เหรอ เสื้อผ้ามาจากไหนแล้วโรงเรียนมาจากไหนเนี่ยของที่ใช้ก็มาจากไหนมาจาก <coughs> ความขยันหมั่นเพียรของพ่อกับแม่ฮะใช่ไหมฮะ พ่อแม่ยังอยู่ไหม
พ่อยังอยู่ครับ
นั่นน่ะสิเราดูแลให้ดีนะ <laughs> ทำประโยชน์กับชาตินี้ <coughs> Use this life that we have. You are born, you are born in a Buddhist, yeah, in a Buddhist country. There's only one Buddhist country, yeah, and that is Thailand, yeah, that has so many arahants that no other country has, yeah. สมบัติของเมืองไทยก็เป็นชาติพุทธนะฮะพระอรหันต์เยอะที่สุดในโลกนี้ฮะและของเราทำอะไรไม่สน ไม่สนใช่ไหมฮะ ไม่ได้สนใจเรื่องเงินฮะ